ามประเด็นนัดสุดท้ายก่อน เบิร์น
ครับ
แมนซิตี้นำลิเวอร์พูลหนึ่งแต้ม
ครับ
ครับ
นัดสุดท้ายเล่นในบ้านเจอแอสตันวิลล่า
ครับ
เป็นไง
ที่นำทัพโดย
คูตินโญ่และเจอราร์ด
ครับ
ยา
ผมว่าโหเล่นในบ้านก็ได้เปรียบอยู่แล้วแมนซิตี้อ่ะ
ทำไมผมเย็นวูบๆมาจากข้างในวะ
ก็ไอ้นี่ไง
แต่ไม่แน่
ไอ้นี่ไง
มาละเหรอ
มาลาคีนกอ่ะ
มาลากินกอะ
เออแบบเชี่ยแบบร้อนวูบๆเย็นๆนะ
ยังไง
แต่แต่ไม่แน่โหเจอสตีเวนเจอราร์ดกับคูตินโญ่ด้วยนะอาจจะเป็นแบบ
เออ จัดฉากให้หรือเปล่า
คิดคิดคิดว่ากดดันกันเลย
แต่พวกนี้มันชิน
เออ
ชินแล้วพวกนักนักเตะแมนซิตี้ลิเวอร์พูลมัน
อืมอืม
ไม่น่าพลาดทั้งคู่เลย
อืมอืม
อืม
ถ้าไม่พลาดทั้งคู่นั่นหมายถึงว่าซิตี้เป็น
แมนซิตี้
ซิตี้
แชมป์นะ
เป็นแชมป์
แชมป์เพราะมัน
แมเออลิเวอร์พูลก็เล่นในบ้านเหมือนกันใช่ไหม
ในลูกเสีย
คือเบิร์นเชื่อว่าชนะ
คิดคิดว่านะขอเลย
คิดว่าชนะเออ
ขอเธอขอเธอ
โอ้ยไหวด้วย
<laughs> เว้ยยัง
ขอเธอขอเธอ
เอาบอล
มีแล้ว
ไหวด้วย
บอลบอลในฐานะแฟนลิเวอร์พูล
คือผมผมก็มองเหมือนไมเคิลเบิร์นนะครับว่า
ไม่ขึ้นเบอร์นะ
เอ่อซิตี้เองไม่น่าจะพลาดนะครับไม่น่าพลาดลิเวอร์พูลเองไม่น่าพลาดซึ่งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตัน
อ่า อ่าสองหนึ่ง
อ่ะเกมเมื่อวานวันก่อน
อืม
เออ
คือคล็อปเองก็จัดตัวซึ่ง
rotation เยอะ
ไม่ค่อย
คือเขาก็รู้แหละว่าคล็อปเองก็รู้แหละว่าซิตี้ไม่พลาดแน่นอน
เต็มเท่าไหร่นะ
อืม
ก็เลยจัดตัวชุดแบบชุดรับแขกอะชุด
เออ
อืม
rotation เยอะมากเลยถ้าได้ก็ก็โอเคไปลุ้นกันหน่อยต่อนะสุดท้ายแต่ถ้าไม่ได้ก็
อืม
ถ้าได้นี่คือเอาตรงนะคือลิเวอร์พูลแม่งคือดวงแม่งมา
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย อ่าอ่า
โคตร
จริงๆ
มาเลย
ดีอ่ะเออใช่
มาจริงๆ
ซึ่งมันมีเคสของที่ที่ซื้อแจ็คกริลิชด้วยใช่ไหม
อืมอืม
อ่าไมการิชาร์ด
ที่แบบว่าถ้าซิตี้
เออเออ
จะจ่าย
แต่ว่าเห็นว่า
เพิ่มเอ่อจะจ่ายเพิ่มอีกสิบห้าล้านปอนด์ถ้าเกิดได้แชมป์เหรอ
เห็นว่าเห็นว่าไมการิชาร์ดบอกไม่ได้พูดนะ
ใช่
อ่า
อืม
อ่าข่าวมานะมันบอกว่ามันไม่ได้
อืม
อ้าวเหรอ
พูด
อ่าอ่า
จะฟ้องนะถ้าเออที่บอกว่าเอาอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เพราะว่ามันก็มันก็เสียหายนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่แต่
มันก็เสียหายนะ
ใช่
ผมว่ามันเต็มที่อยู่แล้วความเป็นมืออาชีพ
อืม
คือ
ไม่ไม่
มืออาชีพ
วิลล่าจะ
เออวิลล่าไม่
โหแน่นอนอยู่แล้ว
เอาแค่สิบห้าล้านเพื่อนึกออกมาแลก
ได้หรอก เออเออ
เออ
เออ
ไม่ไม่ไม่
ใช่
มันไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่ไม่
เออ
อืม
นี่อืม
คุณผู้ชมคุณผู้ชมมองไงมองว่าลิเวอร์พูลกับซิตี้นัดสุดท้ายจะใครจะพลาด
อืม
ไม่พลาดทั้งคู่ไม่พลาดทั้งคู่
มีไหม เนอะแต่ผมว่า
ผมว่าไม่ไม่พลาดไม่น่าพลาดนะไม่น่าพลาดหรอก
ไม่พลาดทั้งคู่
ซอมองไง
ผมว่าไม่ไม่พลาดทั้งคู่อะซิตี้เองก็ไม่น่าพลาดอะเล่นในบ้านด้วยอะไรด้วยไม่ไม่ใช่ไม่คงไม่ได้เหมือนแบบแมตช์ที่เจอเวสต์แฮมอะ
เออ
อืม
เออ
แบบมาโดนนำสองศูนย์อะไรเงี้ยตอนนั้นมันไปเยือนนะไง
แต่อาจจะเฮีย อาจจะเจอแม่งเหมือนที่เจอคิว
เออ
พี อาร์ หรือเปล่าเนี่ย
เออเออเออมันมี
อ๋อเหรอ
โอ้แม่งโดนน้ำก่อนโอ้
ปีนั้นอ่ะ เออใช่
เออ
ซิตี้แมนยูใช่
ปีนั้นอ่ะใครตอนก่อนนัดสุดท้ายใครนำนะตอนนั้นอ่ะ
แมนยู
แมนยูนำ
แมนยูดิ
แมน
อยู่ใช่ไหม
แมน
ยูนำ
อ่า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 
ยูนำ
โอ้แต่แต่ปีนั้นนี่แม่งคือสุด
แมนยูจบก่อนแล้วมั้ง
พี่แฟนแมนยูจบก่อน
เกมแมนยูจบก่อนด้วย
แฟนแมนยูคือแบบช็อกอะนึกออกปะ
อืมโหแม่งหัวใจจะวายเลยนะตอนนั้น
เออ
อืมอืมแล้วกุลก็ได้รูปปั้นจากแมตช์นั้นแหละ
ไอ้กูอะ
โอ้โหแม่งคือสุดเลยนะ
อืม
แต่เขาปั้น
สุดเลย
ปี
รูปโทนี่โค้ชใช่ไหม
เออเหมือนโทนี่โค้ชที่หายเหมือนโทนี่โค้ชยังถามเลยเหี้ยชัวร์เปล่า
อ่า
ใครใครเป็นคนปั้นวะกูอยากรู้มากเลยว่า
เออ
แต่มองไม่ออกนะว่าเป็นกุลนะถ้าไม่มองลึกๆถ้าไม่มองดี
เออพวก ดูไม่ออกงงมากเลย
โอ้โหถ้าไอ้บอลปั้นนะโหโอ้โห
โอ้โห
ๆปั้นรูปปั้น
ปั้นคุ้ม
แต่ส่วนมากหัวจะใหญ่ใช่บอลปั้นอะ
เออมันจะทรงมันจะยาวมันจะเป็นแท่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไอบอลปั้นหัวใหญ่ เอางี้แหละถ้าถามว่าปีเนี้ยซิตี้ พอใจไหมกับผลงานสมมุติว่าได้แชมป์พรีเมียร์นะ
อืม
พอใจไหม
เราต้องพอใจแต่เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนส์ลีก
แชมเปี้ยนลีก
ลีก
อืมอืม
แต่เป็นอันนี้ก็เป็นดวงของฟุตบอล
เป็นถ้วยเดียวที่ที่ยังไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้เชี่ย
ก็เป็นดวงนะแบบโอ้โหจะจะได้แล้วอ่ะ
โคตรดวงอะ มาดริดแม่งโคตรดวงอะวันนั้นอะ
เออ
ก็นั่นแหละผมถึงกลัวมาดริดไงในนัดชิงอ่ะเพราะ
ไม่น่าเชื่อ แต่หลาย
อืม
มาดริด
คนเขาบอกว่ามาดริดใช้ดวงไปหมดแล้วไงสามเกมแล้วไง
โอ้สาธุด้วยเออ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เจอเรอัลมาดริดอ่ะถ้า
เออ
อืม
เกมแรกไคล์วอลเกอร์กับไคล์วอลเกอร์กับคันเซโล
เฮ้ย สับสับเลยเหรอ
อืมอืม
ลงอ่ะ ยังไงก็ได้
จบเลย
อืม
เข้ารอบอ่ะ
อืมใช่
อะไรวะ
เปล่าเปล่าเปล่าของของของมา
อ๋อ
ขอขอขอ
โอ้ย
อ่ะคือ
ไม่นะ
เออ
แต่ลิเวอร์เองแม่งก็
แล้ว
แต่ปีแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแชมเปี้ยนลีกทุกคนเชื่อมั่นลิเวอร์มากเลยนะคิด
พลาด นี่นะ
คือ
อืม
ว่าลิเวอร์น่าจะดีกว่า
ลิเวอร์พูลอ่ะผมว่านะ
มันหมันเงียบนะมันไม่ได้แบบอะไร
เออด้วยเส้นทางมาแบบ
หนึ่งเลยอ่ะอ่าคือแม่งเก่งจริงอันนี้ต้องยอมรับคล็อปแม่งทำ
อืม
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาไม่อวยขนาดนั้น
ทีมมาดี มันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่า
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์อ่ะ
ครับ
มันดูดีกว่ามาดริดนะ
ดูดีดูดี
อืมอืมอืม
ถ้าไม่นับเรื่องดวงไม่นับเรื่องอะไรนะ
อืม
แต่อาจจะมองว่า หลายคนอาจจะมองว่าเส้นทางลิเวอร์พูลอาจจะแบบโชคดีที่แบบว่าอาจจะเจอไม่แข็งมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมองอย่างนั้นนะ
อืมโอ้ยไม่เป็นไรหรอกมัน
แต่ขอให้มาเถอะ
ดีอยู่แล้ว
แต่บอลนัดเดียวบอลนัดเดียว
แต่แต่วิธีการมันลิเวอร์พูลมันดูชัดนะวิธีการเล่นอะไรเงี้ยมันก็
อืม
มันก็มาพอซิตี้อ่ะมันแข็งแกร่งอ่ะ
มันก็โยนให้เบนเซม่าอย่างเดียวอ่ะเฮีย
เนี่ยเนี่ยมีคนบอกว่าเจอมาดริดน่ากลัวกว่าซิตี้จริงๆผมก็คิดแบบนั้นนะ
เออแต่เบนเซม่านะ ใช่
ผมก็เจอกันตลอดเนี่ย
คือซิตี้มันเจอกันบ่อยแล้วผมรู้สึกว่ามัน
อืม
คือซิตี้อ่ะแล้วพอมาเจอสนามกลางอ่ะซิตี้มันก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่
รู้วิธีการเล่น
เออเออเออ
เออใช่
ถูกไหมคือซิตี้เนี่ยในบ้านแม่งก็โอ้โหเหี้ย
ในบ้านมันแข็งแกร่งอะเออ
น่ากลัว ในบ้านแม่งชอบยิงเร็วยิง
เออแล้วยิงเยอะด้วย
เออ
มันผมมองพ่วงไปถึงรางวัลส่วนตัวด้วยไงคือแม่งปีเนี้ยมาดริดมันถูกเขียนมาให้
เบนเซม่าอะไรเงี้ย
มาเข้าชิงแล้วก็เบนเซม่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วแม่งยิงทุกนัดยิง
อ่า
กระจายเลยเฮีย
พาทีมเข้ารอบมาคือถ้ามันได้แชมป์มันก็คงได้บัลลงดอร์อยู่
แล้วมันน่าจะได้บัลล
โอ้นั่น
มีโอกาส
งดอร์นะ
ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
อืมนั่นแหละกลัว
ได้นะมีโอกาสเลยอ่ะ
ใช่
จะเป็นปีของมันอ่ะ
อ่ะพูดถึงบัลลงดอร์ปีเนี้ย ถ้าคนที่จะเป็นแคนดิเดตเนี่ยอ่ะสมมติถ้าลิเวอร์พูลได้
อืม
โม
คนที่เป็นแคนดิ
ก็จะมี
ซาร่า
เดตคือซาร่า
อยู่ซาร่ามาเน่อืม
มาเน่ มาเน่นี่โอกาสสูงนะ
อ่า
แต่มาเน่
อืม
ใช่
ผมว่า
เพราะได้ส่วนตัวด้วย
ได้ทีมชาติไง
ทีมชาติด้วยเออ
ทีมชาติก็ได้ด้วย
เออ
ใช่
ถ้าถ้ามาดริด
โอ้ทีมชาตินี้ได้แชมป์แอฟริกันแล้วก็เข้าบอลโลกด้วยใช่ไหม
ถูกถูก
อืม
อืม
ถ้ามาดริดอ่ะ
ถ้า โอ้โหถ้ามาดริดก็เบนเซม่าอยู่แล้ว
เบนเซม่าอยู่คนเดียวคนเดียว
เบนเซม่าคนเดียวเลย ไม่มี
ชัด
ล้วนๆเลย
ใครเลย
เลย
โมดริชอ่ะ
อาจจะโมดริชมีเข้าชื่อเข้ามาแบบ
พูดถึงได้ไหม
แต่ผมว่าโมดริชโอ้โหเบนเซม่ามันสุด
หรือเปล่า
อ่ามัน
สุด
สุดจริง
สุดมันสุดมันสุด
แล้ว
สามสิบสี่สามสิบห้านะ
สามสี่มั้งฮะ
สามสี่
แม่งเล่นแบบเล่นนักเล่นน่ากลัวมากอะเบนเซม่า
เออคือมันคมมากมันยิงไม่มันเข้าอ่ะ
คือจริงๆอ่ะ มันก็เก่งมาตั้งนานแล้วนะเพียงแต่ว่ามันมีโรนัลโดที่แบบว่า
ใช่ เออมีคนที่แบบ
ใช่ใช่
อืม
อ่าอ่า
ชื่อชั้นสูงกว่า
คือโรนัลโดไปยืนตรงนั้นไงแต่พอโรนัลโดไม่มีมันต้องไปยืนตรงนั้นแทนไงแล้วมันก็ทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ เออ ใช่ใช่
อืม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 
ต้องกองหน้าต้องกันเป็นแบบ
แม่งทั้งยิงทั้งจ่ายอ่ะ
ใช่
เยอะมาก
number one อยู่แล้วใช่ไหม
assist ก็เยอะ
อืมอืมอืมใช่กองหน้าต้องการเป็น number one อยู่แล้ว
แต่ถามว่า ถ้าถามถึงการซื้อตัวเอางี้
อืม
ปีหน้าฮาแลนด์
อืม
ฮาแลนด์มา
ซิตี้
เออลิเวอร์พูล ยังไม่ได้ซื้อแต่มีข่าวซาร่า
เออ
อืมอืม
นะวันนี้ซาร่าก็ไม่รู้นะผมคนหนึ่งนะแฟนลิเวอร์พูลนะ
อืม
ครับ
อืม
สมมุติบอกว่าถ้าซาร่าใจ
ถ้าไปเสียดายไหม
แม่งหายไปหายมันเลย
ใจไม่อยู่แล้ว
อืม
ผมว่าขายเหอะ
อืม
อืม
แต่มัน
แล้วเอาแบบยารอดโบเว่นอย่างเงี้ย
ถ้าถ้า เออเออถ้าได้ตังค์ขนาดนั้นนะ
ผมว่าไม่ถึงผมว่าไม่ถึงขนาด
เอาป่ะถามคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยที่เป็นแฟนลิเวอร์พูล
โมซาลาห์หรอก
ถ้าสมมติโมซาร่าไม่อยู่เดี๋ยวทีมงานปรับหมุนนะถ้าโมซาร่าไม่อยู่
ครับ
อยากได้ใคร
เออ
เออ
แฟนลิเวอร์พูล
เออในมุมแบบขายได้เจ็ดสิบล้านเงี้ย
โหเฮียยากนะ
ครับ
เจ็ดสิบล้านอัพนะเออ
เอานะ บอล
ใครมีใครบ้าง
เจอราร์ดโบเว่นนะก็ยังถ้ามาก็
ยารอดโบเว่น
ไม่
ต้องเจอราร์ดก็ต้องมา
rotate มันโอเคมันเล่นได้แต่มันไม่ได้แบบเล่นต่อเนื่อง
ก็ต้องมา ต้องมาเออใช่
แต่เชื่อว่าคล็อปจะไม่ซื้อแบบ big name แบบพวก star จริงๆอยู่แล้ว
อืมอืม
ไอ้อย่างยารอดโบเว่นก็ยังไม่ถึง
อืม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 
star ใช่ไหม
แต่แต่ผมว่า ให้ต้องให้ซาร่าเลยเอาเท่าไหร่ก็ให้มันเลย
อ๋อคุณมองกลับกัน
เฮ้ยมีคนบอกอยากได้รีซอร์ว่ะ
ไม่แต่ถ้ามันไม่อยู่ไง
อะไรนะ
อยากได้รีซอร์
อยากได้รีซอร์
คอมเมนต์ตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่อ่าน
ไม่ไปแก็บบอล
โอ้
มันอ่านอยากได้รีซอร์
ไอ้เหี้ยไม่อ่านคนอื่นเลยอ่านของตัวเองอย่างเดียว
เออ นี่ดาดาวินนุนเยส โอ้นี่ก็ดี
เออ
เออ
อ่า
อาแจ็ค
ไม่ไม่ไม่ขายไม่ขาย
มึงไม่ใช่เจ้าของทีมเออแล้วเบิร์นอ่ะการได้ฮาแลนด์
โอ้โห
โหพอแล้วมั้ง
ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
บางคนบอกว่ากลัวเจ็บอันนี้ประเด็นประเด็นหลักเลย
ปีหน้า เออมันก็ แต่ถ้าได้เล่นโอ้โห
เนอะ
มีเดอะบอยส่งให้มันโอ้
เชี่ยแม่ง
โอ้โหแม่งยิงตายอ่ะ
เล่น
นึกภาพไม่ออกเลยอ่ะ
เออ
คือมันผมว่า
มีหน้าตอนนี้ไม่มีหน้าโอ้โหแม่ง
ตอบตรงโจทย์ซิตี้นะที่แบบว่าขาดตัวตัว
อืม มันค่าตัวนั้นเลย
ใช่
ตัวเป้าตัวเนี้ยอยู่อะเพราะ
ใช่
อืม
ที่ผ่านมาก็ใช้ไอ้อะไรนะเคซุส
เยซุสหรือ
ใช้ใครไป
อืม
ว่าเออเป็นเป็น false nine false nine
วนเล่นมั่วซั่วหมดเลยมัน ไม่มีเออมันไม่มีเป้าขนาดนั้นใช้สเตอร์ลิงอย่างเงี้ย
ขนาด false nine นะ
อ่า
ที่ยิงขนาดนี้นะถ้า
ครับ
อ่ะแต่จริงๆลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยต่างนะ
มีฮาแลนด์นะ
อืมอืม
หน้าเป้าจริงๆอ่ะ
อืมหน้าเป้าก็ไม่มีเลยอืม
ไม่มีเออ
ไม่มีนะ
ไม่มีเหมือนกันใช่ใช่
อืมไม่มี
ใช่
ตั้งแต่
เหมือนกัน
ใช่
หมดยุคอ่ะโซเรส
อืมอืมอืม
เออ
โซเรสก่อนตอนหลังตอเรส
ตอเรสซัวเรสมาก็ไม่มีใคร
ก่อนหน้าก็เป็นตอเรส
ไม่มีนะ
พึ่งได้
มีอริกี้คนเดียว
เออ
อ่ะมันก็ไม่ไม่ใช่ตัวหลักใช่ไหมล่ะเอซีมิลาน
โอริกี้ไปแล้วนี่บอกจะไปมิลานใช่ไหม
ไปมิลาน
อืมอืมอืม มีคนบอกมาติเนลลี่
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ได้ฮาละฮาฮาแลนด์ใช่ไหม
เนี่ยมาร์ติเนลลี่ชอบมาร์ติเนลลี่ผมชอบอ่ะ
แต่กูมีฮาแลนด์นะเอาปะ
อืมอืมก็มันก็เป็นริมเส้น
เอาเร็วๆมีคนเล่นแล้ว
ครับ
ซิตี้ได้ฮาแลนด์นะเอ้ยฮาแลนด์นะ
เงียบกริบเลยเฮีย
<laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
หวยเอ้ยนอนไม่เต็มเปล่าเนี้ย
เอ้ ย
แม่งนอนไม่ดีว่ะ
เออ มีมีคนบอกว่าดิบาร่าดิบาร่าก็
เฮ้ยเอ้ย
หมดสัญญาโ
ไม่เอาอะ
กับ
อ้
ไม่เอาอะ
ลิเวอร์พูลอ่ะ
แต่ผมว่าไม่ได้แล้ว
ไม่เหมาะไม่ไม่ดีไม่ดีมันไม่ได้แบบจวดอ่ะ
ไม่ได้มันเล่น
มันขาขาลงแล้วนะดิบาร่า
ลิเวอร์พูลมันต้องจวดจวด เข้าใจป่ะ
มันเจ็บ
อืมเจ็บ
บ่อย
ขามันลงป่ะมันต้องลงมันเดินต้องขาลงนะ
แต่มาร์ติเนลลี่อ่ะน่าสนใจนะ
มาร์ติเนลลี่เหรอ
อืมน่า
มา
เออ
สนใจ
มาทีนี้อ๋อนี่มาอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
ใช่ไหมอาร์เซนอลใช่ไหม
แต่ไม่ขายหรอก
ไม่
มัน
ไม่มาร์ติเนลลี่ไอ้
ขายแล้ว
แล้ว
ไอ้อินเตอร์มิลานเนี่ย
เราจะจะไปจี
อินเตอร์เนี่ย
มาร์ติเนลลี่อินเตอร์
ใครนะ
คืออะไรไอ้กองหน้าอินเตอร์เนี่ย
เอ่ออินเตอร์
โลคาเตลลี่ใครวะ
ไม่ใช่
ไอ้นี่อินเตอร์อะ มาร์ติเนสป่ะ
เราตาโร่เหรอเรา
ลาตาโรมาร์ติเนส
มาร์ติเนส
ตาโร่เหรอ
อืมเยี่ยเนี่ย
ลอตโตโร
เออว่ะ
เออก็โอ้ก็ดีนะ
แต่พวกที่มาจากอิตาลีแม่งเสี่ยงหลายคนนะ
อืม
เอ้ยมีคนบอกว่าเอาซอนไหมซอน
เวลามา
เอออยากได้ซอนนะจริง
ซอนซอนตีนกูเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรของมันเนี่ย
เอออยากได้ซอนนะ
ชงเองกินเองเลยเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะอ้าว
ชงเองกินเองเลยนะ
ไอสักไอสักได้
วันนี้มา
แฮร์รี่เคนเอาไหมแฮร์รี่เคนอ่ะ
ไหมไอสัก
เออแฮร์รี่เคน
ไอสักเอาไอสักไหม
สักไหน
ไอสักอะสักดาบสองอ่ะ
ไอสัตว์
ไอ้สัส
<laughs> หัวโล้นนะ
เออ
โอ้แฮร์รี่เคนมันไม่มาไม่ไปไหนแล้วเขา
อืม
ไอยาหอมกับคอนเต้เลย
จริงป่ะ
ล่าสุดเขาบอกว่า บอกเลยนะฮะว่าไม่ไปไหน
เพราะอะไร
ถ้าคอนเต้ยังคุมสเปอร์อยู่เขาพูดอย่างนี้นะ
เย้เออแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่ามี potential ที่จะเป็นแชมป์
แสดงว่าคอนเต้ออก
ถ้าเออพอรู้ว่าคอนเต้จะออก
<laughs>
ริชาร์ลิสันนี่ไปไหม
เออ
จะไปไหนวะเนี่ย
แมนยูไง
นี่เขาชอบเขาไปลิเวอร์พูล
ผมว่า โอ้ยสัตว์ไม่ต้องมาไอ้เหี้ยริชาร์ลิสันอ่ะ
อ่ะอ่ะลิเวอร์พูลจะบอกก็ได้
เออไม่เอาไม่เอา ไม่
แม่งเล่นบอลแต่ก่อนมันก็ดูว่าเก่งนะเดี๋ยวนี้
เอา
เออ
มันงอแงชิบหายเล่นบอล
ผมว่าปีหน้าต้องเอาแฮร์รี่แม็กไกวร์คู่กับฟันไดค์เอาไหม
อันแต่มันเจอมึงไง
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
แต่มึงเชื่อป่ะแม่งโคตรเก่งเลยสัตว์แม็กไกวอ่ะ
เดี๋ยวมันจะไป
อืม
เดี๋ยวมันจะไปเล่นที่อื่นมันจะเล่นดี
ถ้ามาคู่ฟันไดอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่มันไม่กดดัน
เชลซีจะเอานะมีข่าวเชลซี
ไม่กดดันไม่อะไรเลยนะ
เออ
แมนยูไม่มีใครอยากเล่นให้แล้วตอนเนี้ย
เหรอ
เป็นอย่างนี้เหรอ
จริงจริง
ถ้ากูถ้ากูอยู่กูบอกถ้ากูอยู่แมนยูนะกูจะจะเล่นให้เด็กมันดูเลย
เลยทำ
อืม
จริงๆ
เล่นให้ใครดู
เล่นให้เด็กมันดู
อืมจริงจังนะ
เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูเลยเคี้ยของแค่มึงมีใจวิ่งแค่นั้นเอง
เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไทยรัฐก็ไปเขียนอีก
เออ
<laughs> ชอบจริงพูดสตรีนอย่างเงี้ย
เออ เอาออกเล่นหน้าโอ้โห
โอ้ออก
ออก
ออกเล็ต
เนี่ย
โอ้โหไม่ไหวแล้วมันอ่ะ
นี่ไอบอลก็เพิ่งออกมานะ
เฮ้ย
ออกเหล็ก
ออก คออะไรวะ
ไม่แต่ออกเล็ตหมดจริงๆ
<laughs> ผมอยากได้กองกลางอีกสักตัว
หมด
กลางที่แบบ
กลาง
เอากลางอีกแล้วเหรอ
กลางสไตล์เฮน
เออไม่ไม่แต่กลางลิเวอร์พูลมันก็
เฮนโดนี่แหละคือฟาบินโญกับคูตินเอ่อกับ
เออ
เกือบ
เฮนโด
เอ่อเตียโก้ยืนอยู่แล้ว
เออ
อยากได้อีกคนหนึ่งที่มา
เฮนโดเฮนโดเล่นเซนเตอร์
เฮนโดมันก็จะ
โอ้พอแล้ว
ไม่ไม่ไม่เอนโดก็
มันก็จะมันก็อ่า
คือเอนโดอ่ะมันเล่นไม่ได้ไม่ได้ตลอด
จะไปแล้ว
อืมไม่ได้ตลอดใช่
เออแต่กลางถ้าถามว่ากลางตอนเนี้ยโอ้โหตัวรับหรือว่าตัวกลางที่
<laughs>
ตัว
มึงอยากได้
ดีๆ
ซีเอ็มน่ะเซนเตอร์มิดฟิลด์เฉยๆน่ะ
ตัวไหนได้อยากได้ตัวไหนเนี่ย รับคือตัวไหนเนี่ยเอ้ยกลางนี่คือตัวไหนตัวรับเหรอ
ตัวแบบตัวเซนเตอร์มิดฟิลด์เฉยๆอ่ะไม่รับไม่ลุกไม่ขึ้นไม่ลงไม่ส่งให้ใครอะไรเงี้ย
ใช่งั้นไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ยิง
แต่ถ้านั้นก็เอามึงดีกว่าดีกว่า
ไม่ต้องมารับแบบ
โอ้แต่อย่าง
มารับ